ลงไปก่อน ลงไปก่อนเร็วๆโอ้โห
อืมอืมโคฮะ
อื้อหือดื้อมาก ทำอะไรของมัน
อืมฮะ
โห เอ๊ะ
น่ากินอยู่น้ำแข็งไหม
โอ้วิดีโอสั้นมาก ทาง สวัสดีครับท่านผู้ชม ทาง กินน้ำแข็ง ฉันลืมอันไหนวะ ห้าสิบวิหกสิบวิ สวัสดีวันอาทิตย์ตอนเย็นๆครับ ได้ละทาง
อืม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 จะเล่นแบดบอก
อ่า
มานี่มานี่มานี่ จะเล่นแบดเหรอ โอ้เจ็บ มานี่มานี่